พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง อ่ามาเล่นนะครับ อยู่ระหว่างสารคามกับขอนแก่นพี่น้องเฮานะครับห่างหายไปประมาณสองปีพี่น้องครับกับพี่พาน้องมาเบิ่งควายงามๆนะครับควายสายพัฒนาใหญ่ๆนะครับพี่น้องเฮาผู้ใดหานะครับช่วงนี้เป็นตะเก็บตะเลี้ยงพี่น้องครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเพิ่นสิมาเปิดมาแบ่งมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาหูจับกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับแม่ครับ
จ้าหวัดดีค่ะ
แนะนำตัวได้แม่
อันแม่คำผงโพธิ์ไต่ค่ะ
ครับผมบ้านที่อยู่ครับแม่
บ้าน บ้านเข็งไหมค่ะบ้านเข็งหมู่สิบสี่
ตำบลยังครับ
ตำบลเสือเฒ่าค่ะ
บ้านเข็งนะครับ
จ้า
อ่าตำบลเสือเถา
ค่ะ
อำเภอ
อำเภอเชียงยืน
เชียงยืนเนาะครับเนาะ
จ้า
นะครับมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ไปง่ายมากสะดวกพี่น้องเฮานะครับอ่าบ้านเพิ่นอยู่ติดถนนเส้นหลักนะครับอ่าระหว่าง อำเภอเชียงยืนกับขอนแก่นพี่น้องเฮานะครับเส้นหลักเด้อพี่น้องเด้อถนนซีเลนนะครับ นี่บ้านเข็งพี่น้องเฮาอ่าเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับ
มามาพี่มา
เป็นเบอร์นี้พี่น้องเฮานะครับ
มาพี่มา
ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด สอง เก้า สอง ห้า หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด สอง เก้า สอง ห้า หนึ่งพี่น้องเฮาเป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์เนาะแม่เนาะ
จ้า
นะครับพี่น้องเฮานี่เอาตัวแรกแห้งหวานเลยแม่ควายห่อนเนาะ
ค่ะ
เอารายละเอียดตัวแรกเลยแม่
อันลูกดาวเหนือค่ะลูกลูกสาวดาวเหนือ
เป็นลูก เป็นลูกสาวดาวเหนือเนาะ
ค่ะสองปีครึ่ง
เพิ่น อายุสองปีครึ่ง
จ้า
สูงเท่าไหร่ล่ะแม่ครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าจ้า
ป้าโทษพี่น้องเฮาสายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกสาวดาวเหนือนะครับสองปีครึ่งสูงร้อยสี่สิบห้านะครับบวกลบจากเส้นหนึ่งนะแม่เนาะ
จ้า
แต่ว่าโค้งใหญ่พี่น้องครับ
เลี้ยงง่าย
สองปีครึ่ง ได้เขียวนี่นะแม่เนาะ
จ้าฟันน้ำนม
ฟันฟันแถไป
จ้า
ฟันแถคู่หนึ่งตี
จ้า
ฟันแถคู่หนึ่ง
ฟันแท้หนึ่งคู่
หนึ่งคู่พี่น้องเฮานะครับเนี่ยเป็นควายที่เพิ่นเลี้ยงธรรมชาติปล่อยเลี้ยงอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาเนี่ยแม่เนาะแต่ว่าใหญ่พี่น้องเฮานะครับ
จ้า ค่ะ จ้าจ้า
ตัวนี้ โอ้หน้าตาสวยหวานนะครับทางเขาเปิดกว้าง อัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวพี่น้องครับ เน้นเด้อพี่น้องเด้อคือควายเลี้ยงธรรมชาตินะแม่เนาะ
จ้า
นี่นะครับเพิ่นเลี้ยงอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปง่ายมากสะดวกพี่น้องเฮา ยกเธอเลยสูงถ่วมหัวแม่เพิ่นนะครับ ร้อยสี่สิบห้านะแม่เนาะ
ค่ะ
ลูกสาวดาวเหนือสองปีเคืองนะครับฟันแท้หนึ่งคู่พี่น้องเฮายังว่าทันได้ผสมได้แม่เนาะ
บอค่ะ
บัดนี้เฮาเปิดได้บาทแม่เนี่ย
เปิดหาหมื่นสามค่ะ
โอ้คันสมัยได้จีนี่คือที่แสนกว่าได้แม่เนาะ
ปัน จ้า ปันพี่น้องไปเลี้ยง เลี้ยงจ้อย <laughs> จ้า
<laughs> เลี้ยงซอยกันนะแม่เนาะ นะครับ โอ้สำหรับผู้ที่ตั้งตั้งคอกตั้งฟาร์มไม่เด้อพี่น้องเด้อผมแนะนำจังซี่นะครับเป็นควายที่เลี้ยงธรรมชาตินะครับเฒ่าแม่เพิ่นเลี้ยงยุทงยุทธาพี่น้องเฮานะครับอ่าถ้าพี่น้องอ่าผู้ติดตามผมอ่าแต่เก่าๆนะครับก็สิเห็นอยู่นะครับ ประมาณเกือบสองปีแล้วพี่น้องเฮานะครับ สมัยนั้นคลิปสุดท้ายที่ผมมาถ่ายเราคือถ่ายตากฝนนะครับพี่น้องเฮาเทิงฟ้าห้องเทิงฟ้าลงพี่น้องครับเนี่ยอยู่กลางทงเนี่ย บานี้พี่น้องครับป๊าดตัวควายแม่นี่ไหม ยาวนะครับ สายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อลูกสาวดาวเหนือนะครับสองปีครึ่งสูงร้อยสี่สิบห้านะครับ บวกลบจากเส้นหนึ่งพี่น้องเฮา ฟันแท้หนึ่งคูนะแม่เนาะ
จ้า
หาหมื่นกับสามพันบาท
ค่ะ
ราคาห้องนะแม่เนาะ
ค่ะ
ราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อมาต่อมาลองมาพูดมาคุยเอานะครับแม่คำผงพี่น้องเฮาแม่จูงยางไปจูงยางไปทางพุ่นเสี้ยวยาวจังหน่อยนะแม่ ให้พี่น้องได้เบิ่งทายยางพุ่นแต่ว่าหูดิแม่เนาะ
มาพี่มา ฮู้จ้า
หูครับหูเชื่องดีผู้เฒ่าเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่ยักปีแล้วแม่ปีนี้ยักปีแล้ว
หกสิบแล้วค่ะ
หกสิบแล้วพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ยเอาปล่อยเลยแม่บัดนี้ปล่อยเลยครับปล่อยปล่อยให้เพิ่นกินยางธรรมชาติเลย
จ้า ยอดเดี๋ยว
แม่ปล่อยเข้ามาเลยให้มันกินธรรมชาติเลย นี่นะครับหูเชื่องดีเด้อพี่น้องเด้อเป็นกระดูกกระเดี่ยวใหญ่นะครับควายตัวนี้พุ่นน่ะ ปล่อยลงคือกินหญ้าเลยหัวอาหารบ่มีเนาะแม่เนาะ
บ่เรียกหญ้า จ้า เรียกบ่เรียกหญ้า
ป๊าดพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ย
หยุดหยุด
ต้นตัวลำชิงดีดีพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ ให้ว่าคันแม่น อ่าไปถือ นำเลี้ยงอยู่ฟาร์มใหญ่นี่ตัวนี้คือสิร้อยห้าสิบบ่ล่ะพี่น้องเฮาผมว่าเด้ หูเชื่องนะครับพุ่น หน้าตาหวานพร้อมนะแม่เนาะ
จ้า
เบิ่งแน่พี่น้องเฮาโอ้งามหั่ง โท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  หัวยกนะครับหัวเบาดีหน้าตาสวยทางเขาเปิดกว้างอัตลักษณ์ชัดเจน เป็นควายผู้เฒ่าเลี้ยงพี่น้องเฮาเบิ่งแน่อัตลักษณ์เพิ่นงามงาม โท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  โอ้ยแม่แม่บัดนี้อันเอกสารอิหยังเฮามีบ่
มีอยู่พุ่นถิ่มอยู่โพ้นพุ่น เอกสารมีครบเบิดละค่ะ
เครื่องใบเครื่องหลอดเนาะ
จ้า
มีหมดเด้อพี่น้องเด้อนะครับถือว่าชัดเจนนะแม่เนาะ
ค่ะ
ลูกสาวดาวเหนือย่ำพี่น้องเฮาลูกสาวดาวเหนือนะครับสองปีครึ่งสูงร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้องครับ
จ้า
ห้าหมื่นสาม
ค่ะ
ครับเป็นเจ้าจีนี่โพดแล้วแสนกว่า
จ้า
พี่น้องเฮาป๊าดตัวหนาไหม งามครับพี่น้องครับบู๊ย ได้การได้การไปแม่ผูกไว้เฮาเบิ่งตัวต่อไปเฮา ตำนี้ไม่มีนะแม่เนาะ
จ้า จ้า
เอาพี่น้องครับบัดนี้เบิ่งตัวที่สองรายการที่สองนะครับของแม่คำผงพี่น้องเฮารายละเอียดมาเลยครับแม่
หยุดหยุดหยุดอย่า อย่าอะไรอย่า จอดจอด
ตัวนี้เป็นลูกผู้ใด
อันนี้ลูกกัน กล้วยน้องบัวจ้าแม่
ลูกลูกสาวเนาะ
จ้าลูกสาว
ลูกลูกสาวกล้วยน้องบัวพี่น้องครับในในท้องเพิ่นเดครับมีไป
ลูกสาวกล้วยน้องบัว จ้า ในท้องมันมีแล้วสามเดือน
สามเดือน
จ้า เพชรสยามจ้าพ่อมัน
ท้องกับเพชรสยามเนาะ
จ้าพ่อมันเพชรสยาม
นะครับ ท้องกับเพชรสยามสามเดือนแล้วพี่น้องเฮานะครับลูกสาวกล้วยน้องบัวนะครับลูกแรกได้ท้องแรกได้แม่เนาะ
จ้า
ป้าดเป็นสูงเท่าไดล่ะแม่นี่
ร้อยสี่สิบหกจ้า
ร้อยสี่สิบหกนะครับพี่น้องเฮาบวกลบไปจักเส้นเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้เฒ่าแม่เพิ่นเลี้ยงมีแต่ตัวดีๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้เฒ่าเจ้าบ้านนะครับเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเฮา อ่าแต่ว่าสถานที่เพิ่นนะครับไปง่ายมาสะดวกเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้ชมตัวจริงนะครับ นี่คืออ่าบ้านเข็งพี่น้องเฮานะครับ
หยุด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 
ลูกสาวกล้วยน้องบัวท้องสามเดือนกับเพชรสยามเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตัวนี้แม่เปิดจักบาทครับแม่
เปิดหาหมื่นหาค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันบาท
จ้า
ห้องเนาะแม่เนาะ
ค่ะหยุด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 
ป้าตัวนี้แม่ยางจูงยางไปเลยครับบัดนี้จูงยางไปเลยจูงยาง
มามามา
วนๆไปเลย
มาลามา
ให้ให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งนะครับแบบธรรมชาติเลย
มามา
ปล่อยเลยก็ได้แม่ปล่อยเลยก็ได้ ปล่อยเลยก็ได้ครับ
มา
ปล่อยให้เพิ่นกินหญ้าเบิ่งก็ได้ โอ้ยพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ยท้ายเปิดกว้างดีที่สำคัญเลยนะครับกล้วยหนองบัวคือได้ความยาวพี่น้องเฮา สีผิวเหลืองงามนะครับตัวนี้ เบิ่งเนี่ยร้อยสี่สิบหกนะครับบวกลบเป็นควายทองแรกพี่น้องครับทองกับเพชรสยามพี่น้องเฮา
บี
บ้าอัตลักษณ์งามนี่แม่เนาะ
จ้า
เอายืนเลยครับยืนเลย
ครบเบิด
เบิ้งพี่น้องเฮานะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับข้อนี่สามอ่อง
หยุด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 
พูดน่ะใส่ถุงน่องขาวนะครับกำไลหน้าหลังมีครบเลยพี่น้องเฮางามนะครับสวยเลย ป๊าดหาหมื่นหาติแม่
จ้า
โอ้ใครมันสมัยตะกี้มึงเนี่ยเนาะ ควายหมู่นี่มันเกิดบ่ทันสมัยสมัยควายแพงเนาะแม่เนาะ
จ้า
<laughs> แต่ว่าเฒ่าแม่นะครับเราก็แบ่งพี่แบ่งน้องคือเก่านะครับสูงร้อยสี่สิบหกบวกลบเด้อพี่น้องเด้อลูกสาวกล้วยน้องบัวนะครับท้องกับเพชรสยามสามเดือนพี่น้องเฮาเนี่ย ส่งให้คือเก่าแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะส่งคือเก่าจ้า
อีสานเฮาเนาะ อีสานเฮาเพิ่นส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ย ทุกตัวนะครับทุกตัวเลย อีสานส่งฟรีป๊าดลำตัวแม่ยาวคักพี่น้องครับ ยาว สีผิวเหลืองอุยหุย ต้นตัวลำชิ่งดี หางยาวหางเลึกหางลามดีพี่น้องครับ ทุกตัวอยู่นี่คือถ้าแม่เพิ่นเลี้ยงธรรมชาติเราก็ได้ความรู้ความเชื่องพี่น้องเฮา อ่าเหมาะสำหรับผู้ผู้ที่เป็นมือใหม่นะครับอยากได้ควายสายพัฒนานะครับไปเลี้ยงพี่น้องเฮานี่บ่ต้องไปลุ้นว่ามันสิใหญ่หรือบ่ใหญ่พี่น้องเฮานี่จังซี่ใหญ่แล้วพร้อมนะครับสูงร้อยสี่สิบหกแล้วก็ท้องพร้อมพี่น้องเฮาเนี่ยบ่ต้องไปลุ้นว่าโอ้ยมันสิเสื่องติดบ่น้อเอามาแล้วมันสิขึ้นตอนใดน้อสิเสื่องตอนใดน้อบ่ต้องไปลุ้นพี่น้องเฮาอันนี้คือลุ้นว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเท่านั้นพี่น้องครับนี่สามเดือนแล้วพี่น้องเฮาโอ้ต้นตัวลำชิงไหม ตำนี้มีนี่แม่เนาะ
จ้าตำนี้ว่ามีค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันบาท
ค่ะ
ห้องซื้อๆมีงบจักบาทก็คุยกับแม่เนาะแม่เนาะ
จ้า ค่ะได้เลย
ได้เลยพี่น้องครับอุ้ยแน่นอนขนาดเลยได้การ ตำนี้บ่มี ไปเบิ่งตัวต่อไปแม่เฮา
มา
เอาพี่น้องครับบานนี้มาเบิ่งตัวที่สามของรายการพี่น้องเฮานะครับตัวนี้ที่เด็ดเลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหาควายใหญ่นะครับอนาคตลูกเพิ่นเป็นควายยักษ์พี่น้องเฮา นะครับตัวนี้เลยพี่น้องเฮารายละเอียดมาเลยแม่
อันลูกเบิ้มค่ะ
ตัวแม่เพิ่นตี
จ้าตัวแม่ลูกเบิ้ม
ตัวแม่เพิ่นเป็นลูกเบิ่มเนาะ
จ้า
ลูกสาวเบิ่มพันล้าน
จ้าลูกสาวเบิ้มพันล้าน
บัดนี้ตัวยางน้ำนี่ได้แม่นี่
ลูกเจ้าไม้ค่ะ
เป็นลูกตัวเมียตัวผู้ตัวเมียเนาะ
ตัวแม่ค่ะ
ตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกสาวเจ้าไม้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นสิย่างไปหาอันใหญ่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกันเลยปาดลูกตัวที่เท่าไหร่นี่แม่
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกเนาะ
จ้า
ปาดตัวลูกแรกพี่น้องเขาจักเดือนละครับนี่
สองเดือนครึ่ง
สองเดือนเคืองพี่น้องครับแม่เพิ่นเป็นลูกสาวของเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮาปาดตัวแต่มันอยู่ฟาร์มใหญ่นี่คือสิคักแต่เนาะตัวนี้เบิ่งแน่พี่น้องเฮา อ่างนะครับหนาเลิกดีพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ ยกเชิดดีหน้าเขาหน้าหวานหน้าสวยเลยพี่น้องเฮาพุ่น อุ้ยเบิ่งขอทายย่อนแสงหน่อยเลยพี่น้องเด้อ หน้าสวยนะครับทางเขาขั้นซ้อนเลยยกเชิดดีนะครับลูกสาวเบิ่มพันล้านย่างสวยแข้งขาใหญ่นะครับสูงเท่าไรก็แม่
สูงร้อยห้าสิบค่ะ
สูงร้อยห้าสิบบวกลบจากเส้นหนึ่งนะแม่เนาะ
จ้า
นี่นะครับ แม่กับแม่ลูกกับแม่
จ้า <laughs> หยุดหยุดหยุด
แม่สูงร้อยห้าสิบ แม่เพิ่นเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮาลูกตัวยางน้ำก้นนะครับเป็นลูกของอ่าเจ้าไม้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เป็นลูกของเจ้าไม้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ โคมนี้แม่เปิดจะบาทครับเนี่ย
เปิดแปดหมื่นเก้าค่ะ
แปดหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องเฮานะครับเป็นราคาเปิดราคาห้องพี่น้องครับ ป๊าดตัว เมืองในเบียง อุ้ยแม่เพิ่นแม่ ร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อนะครับสูงร้อยห้าสิบพี่น้องเฮา ลูกแรกนะครับอ่างหนาเลิกดี เบิ่งในเพียง
หยุดหยุด
อ่ะพอแล้วแม่พอแล้ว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 เอายืน
จึ๊ก หยุดหยุดหยุด
มันจะค้นที่เนาะมันจะค้นไปหาลูกเนาะ
จ้า
อุ้ยเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับหน้าสวยพี่น้องเฮา
ยอยอยอ
แปดหมื่นเก้าพันบาท
หยุดหยุด
พี่น้องเฮา ผู้ใดไว้ก็จังท่านเด้อพี่น้องเด้อโค้มแบบนี้นะครับผมว่าหายากอยู่นะครับ เนี่ย แล้ว ลูกเพิ่นก็เป็นลูกตัวเมียนะครับพี่น้องครับเบิ่งเนี่ยลูกสาวเจ้าใหม่สองเดือนครึ่งนี่แม่เนาะ
จ้า
เป็นควายเลี้ยงธรรมชาติพี่น้องเฮาเอาไปปรุงไปแต่งเอาแต่ว่าลูกเพิ่นนี่ขายาวอย่างคักเลยนะครับ อ๋อ เบิ่งในเพียงล่ะพี่น้องเฮา บุ้ย ตำนี้บ่มีนี่แม่เนาะ
จ้าตำนี้บ่มีค่ะ
ตำนี้บ่มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดหาสายพัฒนานะครับหา นำไทยบ้านไปเลี้ยงพี่น้องเฮา ชุดนี้นะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับที่เด็ดมากๆเลยนะครับทั้งตัวควาย แล้วก็ทั้งราคาพี่น้องเฮาพูดนะ อ่าอีแม่ใหญ่ผงนะครับเราจัดให้พี่น้องเฮาหลังจากที่ห่างหายนะครับจากหน้าจอไปประมาณสองปีพี่น้องเฮา แต่ว่าเรากับพัฒนามากคือเก่าพี่น้องครับเนี่ย เอา ลูกสาวเบิ้มพันล้านสูงร้อยห้าสิบบวกลบนะครับ
จ้า ค่ะ
อ่าลูกแรกพี่น้องเฮาลูกยางน้ำกลนี่คือลูกสาวเจ้าไม้นะครับได้สองเดือนเคืองพี่น้องเฮานะครับเพิ่นเปิดไว้แปดหมื่นเก้าได้แม่เนาะ
ค่ะ
แปดหมื่นเก้าพันบาทตั้มนี้บ่มีเนาะแม่เนาะ
บ่ค่ะบ่มี
ส่งให้ฟรีอีสานพี่น้องเฮานะครับนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับสนจิตสนใจโทรมาได้นี่เบอร์โทรเพิ่นนะครับศูนย์ เก้า ห้า
หยุด
สอง แปด สอง เก้า สอง ห้า หนึ่งพี่น้องเฮาเนี่ย เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์พี่น้องครับมักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้อง เขามาเบิ้งตัวจริงนะครับหรือว่าบ่สะดวกที่มาเบิ้งกะอ่าโทรมาพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นพี่น้องเฮานี่ อย่างสวยเลยนะครับ พูดแต่ละตัวเพิ่น เอกสารมีครบได้แม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมขอเบิ่งเอกสารจักหน่อยได้แม่เด้อ
ค่ะอยู่กันแท้หันล่ะค่ะ
อยู่กันแท้ได้ติ
จ้า
ตัวไหนเป็นตัวไหนเนาะบาทเนาะเดี๋ยวขอเบิ่งสักก่อนเด้อ พี่น้องเฮานะครับโอ้เพิ่นมีหมดสุดตัวพี่น้องครับนี่นี่นี่ อ่ามีลูกสาวเดี๋ยว มีลูกมีดาวเหนือนะครับมี อ่า มีดาวมีดาวเหนือมีกล้วยหนองบัว มีเบิ่มพันล้านนะครับเพิ่นมีให้หมดสุดตัวเลยพี่น้องเฮานะครับ นี่ เดี๋ยวให้อ่าเฒ่าแม่เพิ่นจับให้เพราะว่า กล้องผมมันกลมบ่ได้พี่น้องเฮานะครับ
ค่ะนี่ละ
เอาตัวแรกก็แม่เอาตัวแรกยกขึ้นเอาตัวแรกยกขึ้นเลยแม่
จังสิแม่นบ่ค่ะ
ดาวเหนือนี่เนาะ ดาวเหนือดาวเหนือนะครับแล้วตัวที่สองเป็นกล้วยหนองบัว
จ้า ค่ะ
บ่แม่นนะแม่น
เอา <laughs> เออ นี่
แล้วกล้วยหนองบัวนะครับแล้วก็ท่องเอ่อกล้วยหนองบัวแล้วก็ท่องเจ้าไม้เนาะ
<laughs> จ้า
แม่นบ่โอเพชรสยามบ่ได้ แล้วก็ชุดที่สามนี่เป็นแม่เบิ่มพันล้านแล้วก็ลูกเจ้าไม้เนาะ
อันนี้เบิ่มพันล้าน ค่ะ จ้า
นะครับนี่พี่น้องเฮานะครับมีครบหมดทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับมักจังใดจังโทรมาสอบถามนำเพิ่นพี่น้องเฮาสำหรับมื้อนี้พ่อไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ